ามความคืบหน้าของวิปค่ะเรื่องของการพิจารณากฎหมายลูกเลือกตั้งสูตรคิดคำนวณสรุปแล้วเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับ ก็ต้องเอ่อพูดกันตามตรงเนาะว่าแม้กระทั่งในฝ่ายค้านถ้าเราไปดูในเรื่องของการ แปรยติเนี่ยมันก็มีหลากหลายความเห็นอยู่นะครับมันก็มี บางพรรคที่ก็เสนอห้าร้อยนะครับบางพรรคก็คิดว่าใช้ระบบแบบหนึ่งร้อยนะครับซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ถกเถียงกัน จริงๆถ้าเราไปดูในก่อนหน้านี้ก้าวไกลเองเนี่ยเราเคยเสนอสิ่งที่เรียกว่า เอ็ม เอ็ม พี นะครับแต่คงเป็นระบบที่ตอนนั้นอาจจะยังใหม่นะครับหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับซึ่งถ้าเราไปดูในเนื้อในของ เอ็ม เอ็ม พี เนี่ยมันก็คล้ายๆจะเป็นห้าร้อยนะครับแต่ว่ามันต้องพูดกันตรงไปตรงมาเนาะว่าพอมันผ่านการแก้รัฐธรรมนูญไปแล้วเราดูถ้อยคำที่รัฐธรรมนูญเขียนออกมาเนี่ยเราคิดว่าการจะดันระบบแบบ เอ็ม เอ็ม พี ต่อไปเนี่ยมันคงทำได้ยากนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อมันไปต่อไม่ได้นะครับสิ่งที่ก้าวไกลเราพยายามคิดต่อก็คือว่าแล้วถ้าจะเป็นระบบแบบหนึ่งร้อยเนี่ยแบบคู่ขนานแบบที่เราเคยใช้ตอนปีสี่สิบเนี่ยทำยังไงที่มันจะอุดช่องโหว่ได้ ซึ่งการที่จะอุดช่องโหว่เนี่ยจากประสบการณ์ที่พรรคก้าวไกลหรือพรรคอนาคตใหม่เดิมเราเคยเจอเนี่ยเราเคยเจอในเรื่องของสสปัดเศษ แล้วทำให้สสของพรรคอนาคตใหม่นะครับวันนั้นเนี่ยเราควรจะได้แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดที่เนี่ยสุดท้ายเราถูกตัดเหลือเหลือแค่แปดสิบต้นๆนะครับหายไป หกเจ็ด คนสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกต่อไปมันไม่ใช่แค่การทำร้ายพรรคการเมืองแต่มันคือการบิดเบือนคะแนนเสียงที่ประชาชนเขาไว้วางใจเรามา เมื่อมันเป็นแบบนั้นเนี่ยการแปรยติของพรรคก้าวไกลเนี่ยโดยเฉพาะจากคุณสสประกรณ์วุฒิเนี่ยเราจึงพยายามป้องกันช่องโหว่ตรงนี้นะครับโดยใช้การแปรยติเพื่อใส่ในเรื่องของวิธีการคำนวณเข้าไปนะครับเพื่อให้มั่นใจว่ามันจะไม่เกิดกรณีแบบสสปัดเศษมันจะไม่เกิดการคำนวณแบบพิสดารแล้วทำให้สุดท้ายเนี่ยวัฏจักรการเมืองเนี่ยมันกลับมาสู่สภาพเดิมดังนั้นโดยจุดยืนของก้าวไกลนะครับเราก็สนับสนุนนะครับในการใช้ระบบแบบหนึ่งร้อยนะครับแต่เราก็ขอร้องจากที่ประชุมของสภาด้วยว่า ถ้าเห็นว่าการเมืองที่ผ่านมานะครับการคำนวณที่ผ่านมามันมีปัญหามันมีปัญหาแล้วเราปล่อยให้กกตเป็นคนตีความไปเองเนี่ย ช่วยกันมาสนับสนุนในสิ่งที่คุณประกรณ์วุฒินะครับได้แปรยติผมคิดว่าเราจะได้ระบบคู่ขนานแบบปี สี่สิบ ที่เป็น สี่ร้อย หนึ่งร้อย ที่มันมีประสิทธิภาพและมีคุณภาพนะครับ
ตรงนี้เองถ้าเกิดสมมติว่าไอ้มีข้อเสนอเรื่องของการหารห้าร้อยนี่จะไม่เป็นประโยชน์กับพรรคก้าวไกลอะคะ
คือคือพูดกันตรงๆก็คือว่า
ในมุม
ระบบที่เราอยากเห็นที่สุดอะใช่ไหมมันมันคือระบบแบบ เอ็ม เอ็ม พี นะครับมันเป็นระบบที่มันต้องแน่นอนมันก็ต้องมีการคิดคำนวณพึงมีอะไรแน่นอนมันมันไม่ใช่แค่ต่อพรรคก้าวไกลมันต่อทุกคนในอนาคตแต่เราต้องยอมรับความจริงว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันแก้ไปแบบอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งก้าวไกลเราก็อยู่ในสถานะที่เราโหวตแพ้นะครับเมื่อเราแพ้นะครับกติกาต่อมาเนี่ยมันก็ต้องว่ากันไปตามกติกาพอมันว่ากันไปตามกติกาเนี่ยมันก็คือสี่ร้อย หนึ่งร้อยนะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงคิดว่าระบบแบบสี่ร้อย หนึ่งร้อยเนี่ยมันถูกต้องตามกติกาที่มันเกิดขึ้นในวันนี้แล้วนะครับ
อื แนวโน้มนี่เราประเมินว่าเสียงส่วนใหญ่ของรัฐสภานี่จะเป็นไปกันในทิศทางการหารด้วยหนึ่งร้อยไหมคะ
ผมยังผมยังเชื่อนะผมยังเชื่อว่า ในเมื่อกรรมาธิการซึ่งเป็นตัวแทนนะครับของหลากหลายพรรคการเมืองแล้วก็รวมถึงเป็นตัวแทนของสวแล้วเขาก็สรุปในกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ ว่าจะใช้เป็นระบบหนึ่งร้อยนะครับผมก็คิดว่าการโหวตถ้ามันมีในวันนี้นะ ผมก็คิดว่ามันน่าจะผ่านด้วยระบบแบบสี่ร้อย หนึ่งร้อยนะครับคงไม่ใช่ระบบแบบห้าร้อยนะครับ
อืม ถามความคืบหน้าเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ไหมคะ
ได้ครับ
ว่าตอนนี้ทางพรรคเตรียมอะไรถึงไหนแล้วซุ่มซ้อม
รับมีดทุกวันเลยนะครับตอนนี้เราก็เตรียมตัวนะครับในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างเข้มข้น เอ่อเราตระหนักดีว่า